ตอนนี้ เราก็ซื้อผลไม้นะคะ เอาผลไม้มาช่วยพี่น้องชุมชน เอาผลไม้มาช่วยค่ะ
กินข้าวด้วยกันค่ะ
หมู่เพิ่นกลับไปทางคุณอยู่บ่แม่
แม่ค่ะมันตัดไปจนบุระออกอันนั้นบ้านที่เงาบุระค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันจดอัน